นี่วันนี้วันเกิดอาเจ้เราจะไปกินข้าวกัน นี่ดูพี่น้องวันนี้แต่งตัวเหมือนกันเนี่ย พร้อมยังคะเด็กๆไปแล้วเดินมาเลยโอ
ระวังเดี๋ยวล้มอย่าวิ่ง
้ เจ้พาน้องมาแล้ว
มานี่มาทางนี้มา
นี่มานี้แล้ว
หมาหมาหมา
ไหนโอ้หมาอันนี้เป็นพนักงานต้อนรับของที่นี่ใช่ไหม สวัสดีค่ะโอ้ยระวังจะไปจับมันนะเดี๋ยวมันกัดเอา
เหม็นจัง
ไปเลยเดี๋ยวคนอื่นตามมานี่วันนี้เรากินกันห้องนี้เราไปดูซิข้างในมีอะไร
เขียนอะไรอ่ะ
ฟองลองอ่านซิ
วันเกิดอองฟอง
วันเกิดอังฟอง
กี่ขวบกี่ขวบนะมีเลขกี่ขวบ
5 ขวบ5 ขวบน้องอะไรคะเนี่ย
ใช่ไหม 5 ขวบใช่ไหม
น้องอองฟอง
วันนี้คึกเหลือเกิน
เครื่องดื่มเอาเป็น อะไรดีฟอสเครื่องดื่ม
นี่ ไปดูนู่นอะไรนู่น ใช่ ก่อน
ของคุณแม่แน่เลย
ใช่ ไหนดูสิโอ้โหคุณย่ามีของขวัญให้ด้วยนี่ขอบคุณค่าเอาฟองขอบคุณค่าก่อนไป
เดี๋ยวเอาใหม่คุณย่ายังไม่ตั้งหลักถ่ายรูป
เบลมีกล้อง วิ่งมากหิวเลยตอนนี้
ไปใกล้ๆไปใกล้
วันนี้ก็มีคนถูกหวยหลายคนนะเนี่ยตอนนี้
คีบยาก
วันนี้ก็เลยจะแบบว่า นี่ครับตอนนี้อาหารมากันแล้ว กินกันแบบอร่อยอร่อยเลยนะวันนี้ พี่เต้นแล้วจะมาเต้นแล้ว ไอฟองเต้นกับน้องแล้วนี่ นุ่นเต้นกับน้องนุ่นไปเต้นกับน้องนุ่นเห็นไหม เดินขานี่ โอ้โหโอ้โหดูท่าเขา หนึ่ง โอ้โห แกล้งล้มแกล้งล้มอ่ะ คึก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  นี่ตอนนี้ก็ได้เวลาจะเป่าเค้กกันแล้วโอ้โหดูเด็กๆชอบกันใหญ่เลย ฟองแกะเค้กก่อนเลยเป็นคนแกะเค้กเลย
ช้าช้าช้าดูเส้น
ยกค่อยๆยก
หนึ่งสองสาม
ว้าว จุดให้นะคะ นี่5 ขวบเลยดู5 ขวบนี่ ได้ยัง
Happy birthday
ใจเย็น
พร้อมยัง
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
จบเลยเหรอ
อีกรอบ
อีกรอบนะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy Birthday
ไอพี่ตบมือแล้วตบมือแล้ว
ทำไมมันมั่วกันไปหมดฮะ
เดี๋ยวคุณย่าอวยพรก่อน
เป็นเพลง Happy Birthday ที่ม่วง
ขอให้อองฟอง เป็นเด็กดีนะน่ารักน่ารักโตขึ้นจะได้สวยๆนะขาสวยๆเหมือนคน
Happy birthday to you.
เอาฟองอธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานอยากได้อะไร
อธิษฐานในใจ
ฟองอยากได้
ขอให้
อธิษฐานดังมากเลย
สุขภาพแข็งแรง
ภาพแข็งแรง
เป็นเด็กดีฉลาด
เป็นเด็กดีฉลาด
เด็กดีฉลาด
น่ารักมีน้องด้วย
มีน้อง
เอาน้องกี่คน
อยากให้คุณย่ามีน้อง เดี๋ยวก็น้องมาเดี๋ยวก็มา
อ้าว เป่าได้เลยค่ะ
เออ
เย้
Happy birthday to you ต่อไป
เปิดไฟได้แล้ว
เปิดไฟ
จะกินอะไร
กินอัน
แล้ว ให้อฟองเลือกเลย เดี๋ยวฟองเป็นคนตัดเค้กแจกแล้วแจกคุณปู่คุณย่าก่อนนะคะ
หนูจะกินอันนี้
อันนี้ไม่ได้กินไม่ได้ลูก
เค้กมันอลังการมากเลยนะเนี่ยดูสิ ตรงไหนก็สวยไปหมดเนาะมันไม่อยากจะตัดเลยเนี่ยดูสิ
แล้วนี้อะไรต้นไม้เอาออกอ่ะต้นไม้เอาออกอ่ะ
โอ้ยมันกินยากมากเลย
ชืบ
โอ้ยเอาฟองกินตัวไหนเนี่ยโอ้ยเอาฟองกินกระต่ายเลยครับ
โอ้ย
แล้วไอ้พี่กินอะไรอ่ะโอ้โห
อร่อยไหมที่ไหนทำเนี่ย
อันนี้แกะได้เวลาแกะของขวัญเนาะ
นี่มันอะไร
ลองดูสิคุณย่าจะให้อะไรมา ซุดโอ้สุดเลยเหรอ
โอ้สุด
โอ้สุดเลย
ถึงขั้นสุดเลย
โอ้ โหอะไรเนี่ย
แม่หนูอยากเปลี่ยนเลย
อะไรลูก
หนูอยากเปลี่ยนชุดเลยหนูอยากเปลี่ยนชุดเลย
เอาซุป
เปลี่ยนซุดเลย
แม่หนูอยากเปลี่ยนชุดเลย
โอเคโอเคเปลี่ยนซุดเปลี่ยนซุดอันนี้กลับมาแกะของขวัญต่อที่บ้าน
มาดูไอพี่มาดู
แล้วมาดูแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งสอง สามเปิด
อะไรอ่ะ
ว้าว ตุ๊กตาทอนิ่งแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ไหนดูสิ
ชอบไหมคะ
ชอบ
ว้าว
พอแล้ว
ต่อไปก็มาแกะกล่องใหญ่ที่สุดของอองฟองเลยนะคะดูสิ
ใช่จ้ะ
จะได้อะไรเนาะโอ้โห ไปดูไป
เครื่องดูดฝุ่น
เครื่องดูดฝุ่น
ไปช่วยเครื่องดูดฝุ่น
อองฟองในเครื่องดูดฝุ่น
เอาฟองได้เครื่องดูดฝุ่นเหรอไหนดูสิ ว้าว
เอาดูดฝุ่นให้อองฟอง
เอาฟองจะได้ช่วยแบบฟ้าทำความสะอาดห้องโอเคไหม
น้องไม่ชอบเครื่องดูดฝุ่นเลยนิสัยไม่ดีเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวนะ
ไอฟี่มาช่วยอาเจ้ลุ้นแล้วว่าอาเจ้จะได้อะไรกล่องใหญ่เนาะ
บ้า ว้าว
อะไรอ่ะ
น้อง
โอ้ โหไหนหนอนมีกี่ตัวเนี่ยอุ้ย เฮ้ยมีสองตัวเลยเหรอ เฮ้ยตึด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 
ชอบไหมคะ อ่ะขอบคุณป๊าป๊าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ถูกใจไหมคะ
คืนนี้นอนกอดหนอนเลยเนาะ
ใจ
เอาแกะถุงพลาสติกออกมาเลยเอามาดูแล้ว
แกะอะไรก่อนดีจะแกะป๊า
เอาอันนี้ก็นั่
โทรหาป๊า
งใช้คำสั่งเสียง
หน่อยแก
เด็กคนนี้ก็ใช้คำสั่งเสียงไม่หยุด ไหนดูซิดูหน้าหนอนตรงนี้ซิอุ้ย
มาดูเครื่องหมุนๆเนี่ยเอาฟองเนี่ยตรงตูด
นี่มันหนอนลาวานี่ใช่ไหม
ป้า
ได้ตกลงเปิดหา Google เจอยังคะคนเนี้ย
เน่ น้องเน่